ท่านมองป่าที่เปี่ยมชุ่มไปด้วยน้ำฝนและกล่าวในใจว่า ทุกข์และอุปสรรคเป็นบทเรียนของชีวิต หากใจเราไม่หวั่นไหว ก็ไม่มีสิ่งใดมาทำร้ายเราได้ เมื่อถึงกลางป่าศักดิ์สิทธิ์ พระอาจารย์ปักกลดใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ขึ้นตระหง่าอยู่กลางป่า ขณะนั้นเสือโคร่งตัวใหญ่ปรากฏตัวขึ้นจากความมืด มันเดินเข้ามาใกล้ด้วยสายตาที่ดุดัน ชาวบ้านเชื่อว่าเสือตัวนี้คือเจ้าป่าผู้คุ้มครองป่าแห่งนี้ พระอาจารย์นั่งสมาธิอย่างสงบโดยไม่แสดงความกลัวใดๆ เสือตัวนั้นหยุดยืนอยู่ตรงหน้าท่านแล้วจ้องมองนิ่งๆ พระอาจารย์ลืมตาขึ้นแล้ว